สวัสดีตัวแทนทุกท่านนะคะ หลาย ๆ ท่านก็มีความสงสัยว่าเอ่อผอจูนช่วยแนะนำวิธีการทำลิงก์ผ่อนชำระประกันภัยผ่านคอมพิวเตอร์หน่อย หรือผ่านโน้ตบุ๊กหน่อย ผ่านอ่า iPad หน่อยต้องทำยังไงจริง ๆ แล้วฮะแอปพลิเคชัน เอ็ม ไอ เอ ที่ทำลิงก์ผ่อนชำระเนี่ยจะสะดวกมากถ้านะใช้คำว่าถ้าคุณทำผ่านโทรศัพท์ แต่บางทีมันดูเล็กใช่ไหม เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าทำผ่านโทรศัพท์มันสะดวกเนื่องจากนะเนื่องจากมันมีปุ่ม pop-up ให้มากมายเลยเนาะให้ง่ายมากแล้วก็ที่สำคัญคือพอเรากดเข้าไปเนี่ยนะเมนูของ เอ็ม ไอ เอ มันจะขึ้น แถบเมนูสำหรับการใช้งานของของตัวแทนเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะคะค่อนข้างที่จะง่าย แต่ทีนี้พอมันอยู่ในมือถือบางคนไม่สะดวกอยากจะทำผ่านคอมพิวเตอร์อะโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าเอ่อทำผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะมันจะเป็นแบบไหนแล้วมันจะหน้าตาใช้ง่ายหรือเปล่านะคะใช้ง่ายหรือเปล่าแล้วก็จะสะดวกไหมสำหรับบุคคลที่ต้องการใช้ผ่านคอมพิวเตอร์อะโอเค เดี๋ยวจะขออนุญาตทำในหน้าจอให้กับทุกท่านได้ดูเลยนะจะได้สะดวกมากขึ้นเนาะในการทำงานอาจจะเห็นเป็นแอปพลิเคชันนะคะอ่า เดี๋ยวนะอะโอเคเราคงจะต้องแชร์ทั้งสกรีนของ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะอะโอเคตอนนี้เข้าสู่หน้าการสกรีนแล้วตอนนี้มีลูกค้าสนใจที่จะทำการ ผ่อนชำระนะคะก็ง่ายๆเราไปที่แอปพลิเคชันเออไปที่แอปพลิเคชัน Line นะคะผ่าน Line เนาะอะโอเคอะทำให้ดูเลยทำให้ดูเลยผ่าน Line นะผ่าน Line นะทีนี้หน้าเมนูมันไม่มีเหมือนกับในโทรศัพท์มือถือเราต้องทำไงพูดง่ายค่ะถ้าท่านจะทำการผ่อนชำระนะให้พิมพ์คำว่าผ่อน pop-up ของแอปพลิเคชันนี้ค่ะจะขึ้นลิงก์คำว่าสวัสดีคุณจุนจุนมิตรแท้สถานะตัวแทน Active มีเครดิตนะ ไม่ใช่ prepaid นะคะท่านสามารถสร้างลิงก์ผ่อนแต่ก่อนที่จะสร้างลิงก์ผ่อนค่ะอยากให้ทุกท่านเนี่ยดูวิธีการนิดนึงว่าวิธีการเป็นยังไงอะเอามาดูกันนิดนึงค่ะเอามาดูกันนิดนึงให้ดูแบบเต็มหน้าจอเลย ท่านจะต้องถ้าทำในมือถือนะท่านกดลิงก์ถูกไหมฮะแต่ถ้าทำในคอมพิวเตอร์ค่ะไม่ต้องกดลิงก์นะนะกดกดผ่านลิงก์ในใน pop-up เนาะไม่ต้องกดผ่านปุ่ม pop-up ของมือถือพอกดลิงก์เสร็จให้ท่านทำข้อมูลนะคะใส่ข้อมูลกรอกข้อมูลของลูกค้าค่ะเมื่อสร้างลิงก์เสร็จให้ทำการส่งลิงก์เนี้ยไปให้กับลูกค้าที่จะทำการผ่อนชำระนะที่จะทำการผ่อนชำระแล้วทีนี้อ่าพอเราส่งลิงก์ไปเนี่ยนะมันต้องยังไงต่ออ๋อ นะก็ให้ลูกค้าค่ะกดไปยืนยันที่ลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลพร้อมกับถ่ายรูปเซลฟี่บัตรประชาชนกับตัวของลูกค้าเองแล้วก็เซ็นการยืนยันผ่อนชำระให้กับตัวแทนแล้วกดคำว่าตกลงลิงก์นั้นจะถูกดีดข้อมูลมายังตัวแทนนะคะแล้วตัวแทนก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดนะคะใบลิงก์การผ่อนชำระอ่ะนี่คือหน้าตาง่ายๆทำความเข้าใจง่ายๆมาดูกันนิดนึงค่ะกดยังไงกดเข้าไปเลย นะกดเข้าไปเลยมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ อ่ะมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะกดเข้าไปมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นี่ง่ายๆเลยซึ่งถ้าหลายๆคนมีการกดลิงก์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณมีการทำผ่อนชำระไปมันก็จะมีข้อมูลว่าอยู่ระหว่างการผ่อนชำระนะคะมีอาจจะมียกเลิกไหมหรือยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ดำเนินการจ่ายครบอ่าชำระครบถ้วนแล้วข้อมูลนี้มีหมดเลยนะมีหมดเลยอ่ะอันนี้มาดูของผอ.จุนนี่แหละเนาะไม่ได้ไปเอาของคนอื่นเลยเอาของผอ.จุนให้ดูนะพอท่านกดคำว่า ลิงก์ผ่อนชำระนะมันจะขึ้นเมนูเนาะให้ท่านทำการนะคะเขาบอกว่าโครงการทดสอบนวัตกรรมการอยากทำประกันกับมิตรแท้ต้องได้ทำนะคะแล้วก็ดำเนินการรับทราบนะคะดำเนินการรับทราบแล้วกดคำว่าต่อไปค่ะให้ท่านกรอกข้อมูลของลูกค้าอ่ะทีนี้ข้อมูลของลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตไปที่รายลูกค้านิดนึงได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วลูกค้าได้ทำการยืนยันการผ่อนชำระให้กับจูนเป็นที่อ่ะตกลงการทำประกันภัยมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ดาวน์โหลดดาวน์โหลดนิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะเราต้องเอาข้อมูลของลูกค้ามานะคะเราต้องเอาข้อมูลของลูกค้ามานะ อ่ะมาดูกันเนาะทำง่ายๆนะ ข้อมูลต้องตรงนะถ้าไม่ตรงท่านก็จะต้องกรอกใหม่อ่ะโอเค Honda City ค่ะ Honda City Honda City นะ ทะเบียนรถ นะทำง่ายมากนะคะนครราชสีมาแต่ข้อมูลต้องไม่ผิดนะข้อมูลต้องไม่ผิดนะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปดูอ่า G M สองหกสี่ ศูนย์เก้า T หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์ห้าอ่ะโอเคประเภทกรมธรรม์ค่ะประเภทหนึ่งนะทุนประกันอ่ะเดี๋ยวจูนขออนุญาต ดูข้อมูลของลูกค้านิดหนึ่ง นะดูข้อมูลของลูกค้านิดหนึ่งนะ ว่าต่ออายุได้เบี้ยเท่าไหร่เราต้องเตรียมข้อมูลนิดนึงต้องขออภัยเมื่อกี้ลืมไปเลยเดี๋ยวขอกดดูในระบบที่จูนเช็คเบี้ยต่ออายุไว้แล้ว ลอก นะปึ๊บปึ๊บ เบียร์ต่ออยู่ที่ ไปค้นหาไปก่อนอ่ะ อ่ะ ติดกับลูกค้าเราไปไว้ในนี้นะ โอเค อ่ะ นะคะเป็นประเภทหนึ่งทุนประกัน หนึ่งละหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะคะเบี้ยเต็มปีอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกร้อยบาท หนึ่งหมื่นหกร้อยบาทนะคะขั้นต่ำของการทำลิงก์ผ่อนชำระจะต้องอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทถึงจะเลือกการผ่อนชำระได้นะผู้เอาประกันภัยใช้วิธีการจุนเขียนคำว่าคุณเลยค่ะนะคะแล้วก็ใส่ชื่อคุณ อ้าว ตรวจสอบนิดนึงอย่าให้ผิดนะอย่าให้ผิดนะเพราะผิดต้องทำใหม่ อ่ะยืนยันปึ๊บต้องรอให้ระบบนะคะกำลัง รีเซ็ตข้อมูลแป๊บหนึ่ง นะพอยืนยันเสร็จค่ะเขาจะให้เราทำการนะคะตรวจสอบว่ารหัสตัวแทน จี พี หนึ่งห้าสามหนึ่งห้า เป็นมนทิราลัยจริงไหมนะคะรหัสใบอนุญาตเบอร์โทรข้อมูลของลูกค้า Honda City ทะเบียนขอไข่ลอลิงเก้าสามหนึ่งเจ็ดนครราชสีมาโอเคเลขตัวถังห้ามผิดนะ เลขตัวถังห้ามผิดนะ เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็ม สองหกสี่ศูนย์เก้า พี หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ห้าโอเคนะห้ามผิด ห้ามผิดเลยนะแล้วทีนี้ถ้าสมมุติผิดทำไงคุณสามารถกดมาแก้ไขข้อมูลได้นะคะมาแก้ไขข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนถ้าแก้เสร็จก็เข้าไปเหมือนเดิม นะเข้าไปเหมือนเดิม นะกดยืนยันอ่ะตรงนี้เขาจะให้กรอกนิดหนึ่งเขา มันต้องมีการยืนยันอ่ะถ้ามันไปไม่ได้อะไรที่มันเป็นดอกจันนั่นหมายความว่าจะต้องกรอกให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้นะ เรามีหน้าที่ค่ะนะส่งลิงก์ไปให้กับลูกค้านะคะส่งลิงก์ไปให้กับลูกค้าตอนนี้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะขึ้นในผิดพลาดในการส่งลิงก์เล็กน้อยนะถามว่าถ้ากรอกข้อมูลเสร็จทำยังไงเพื่อให้ความง่ายเกิดขึ้นนะคะท่านสามารถเข้ามาดูในแอปพลิเคชันของ มือถือได้นะมันจะขึ้น ในหน้าพอเรากดยืนยันเสร็จเนี่ยส่งผ่านตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เนื่องจากเข้าระบบเป็นแบบระบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ Google Chrome ก็ดีหรือ Google อย่างอื่นก็ดีทีนี้ทำผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะมีเพราะมี Google Chrome กูอ่ามันเข้าผ่าน อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ Safari ก็ได้หรืออะไรอย่างไงก็ได้แต่พอคุณยืนยันข้อมูลแล้วค่ะใน ไลน์ มันจะ เกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวจูนเอาให้ดูนะ จูนจะขออนุญาตเปลี่ยนหน้าจอจากการนะคะแชร์ผ่าน หน้าจอนี้เป็นโทรศัพท์แล้วกันเนาะอ่ะโอเคปึ้ง เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ stream หน้าจอเล็กน้อย สักครู่นะฮะ อันนี้ก็อยากจะเอาให้ทุกท่านได้เห็น นะคะ เอาให้ทุกท่านได้เห็นก็จะ ทำงานง่ายขึ้นนะทำงานง่ายขึ้นอ่ะอันนี้คือหน้าจอของ อ่าหน้าจอของ โทรศัพท์แล้วกันเนาะอ่ะนี่ฮะถ้าเราเข้าไปที่ลิงก์ของ ไลน์มิตรแท้เอเจนต์ถ้าทำผ่านมือถืออ่ะมันเป็นอะไรที่ทำง่ายมากนะมันเป็นอะไรที่ทำง่ายมากนะคะเห็นไหมกดคำว่าผ่อนก็ขึ้นมาเหมือนกันถ้าเมนูไม่ขึ้นแต่ถ้าเมนูขึ้นคุณกดคำว่าสร้างลิงก์เลยแต่พอคุณกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วฮะนะมันจะขึ้นคำว่าส่งลิงก์ให้กับลูกค้าก็กดส่งลิงก์ค่ะแล้วก็ไปเลือกหา ไลน์ของลูกค้านะว่าเราจะส่งไปให้กับใคร นะคะมันก็จะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วก็จะไปเลื่อนหาเอ๊ะไลน์ลูกค้าอยู่ไหนนะ นะคะแล้วก็จะมีการเลื่อนหาแบบนี้ฮะอ่าแล้วไลน์ลูกค้าอยู่ไหนเนี่ย นะ เอาเอาตามหาไม่เจอเจอแล้วฮะ เพื่อความง่ายนะ ให้คุณนะปกติแล้วก่อนที่จูนจะส่งลิงก์เนี่ยจูนจะไปส่งสติกเกอร์หาลูกค้าก่อนเนาะจะได้ไม่ต้องขึ้นมาค้นหาให้ยุ่งยากให้มันดันขึ้นมาอยู่บนสุดนะคะก็ถ้าลูกค้าทำการยืนยันให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมากดดาวน์โหลดนะคะกดดาวน์โหลดกันเลยนะคะ โอเคฮะมาดูกันต่อเลยนะคะเมื่อเราทำการส่งลิงก์ให้กับลูกค้าแล้วหน้าไลน์ของลูกค้าค่ะจะได้รับข้อมูลแบบนี้นี่คือข้อมูลจากบริษัทมิตรแท้ประกันภัยส่งให้กับลูกค้านะคะว่าตอนนี้ทางตัวแทนเนี่ยได้ทำลิงก์การผ่อนชำระแล้วคุณยืนยันที่จะผ่อนชำระกับบริษัทมิตรแท้จริงหรือไม่ส่งลิงก์ไปเสร็จนะคะลูกค้าเนี่ยเขาจะต้องทำการกดคำว่าลงทะเบียนผ่อนชำระกรมธรรม์นะคะเมื่อเขากดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีข้อมูลขึ้นมาในไลน์ของเราที่เป็นตัวแทนปลายทางนะคะนี่คือแอปพลิเคชันที่มิตรแท้ประกันภัยเป็นคนสร้างขึ้นเดี๋ยวจะมาดูหลังจากที่ลูกค้าทำการกดลิงก์ผ่อนชำระเป็นที่เรียบร้อยแล้วระบบหน้าตาของแอปพลิเคชันจะขึ้นเป็นแบบไหนเดี๋ยวรอดูกันเลยนะคะ เช่นเคยค่ะกลับมาดูหน้าตาแอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ลูกค้าทำการยืนยันการผ่อนชำระเป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าตาของแอปพลิเคชันเราจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะสร้างลิงก์ผ่อนชำระสำเร็จนะคะส่งลิงก์หาลูกค้าแล้วตอนนี้ค่ะลูกค้าทำการยืนยัน การผ่อนชำระหาเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ตัวแทนทุกคนค่ะกดคำว่าดาวน์โหลดเอกสารนะคะกดคำว่าดาวน์โหลดเอกสารค่ะหลังจากนั้นคุณจะได้เอกสารการยืนยันการผ่อนชำระของลูกค้าหน้าตาแบบนี้นะให้คุณกดดาวน์โหลดไฟล์หรือแคปหน้าจอนะคะเอกสารฉบับนี้นิดนึงค่ะเพื่อทำการแจ้งไปยังทางสำนักงานตัวแทนว่า วันนี้ค่ะลูกค้าของคุณได้ทำการยืนยันการผ่อนชำระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วที่สำคัญค่ะตัวแทนก็จะทำการแจ้งขอออกกรมธรรม์ประกันภัย นี่คือวิธีการค่ะนะคะสำหรับการสร้างลิงก์ผ่อนชำระไม่ว่าจะเป็นการสร้างผ่านมือถือ หรือผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านโน้ตบุ๊กระบบการทำงานคล้ายๆกันค่ะ เพียงแค่ในคอมพิวเตอร์ในโน้ตบุ๊กใน iPad เนี่ยจะไม่มีปุ่มของ list เมนู แต่ถ้าในมือถือคุณก็จะเห็นปุ่มแถบเมนูได้อย่างง่ายดายแต่การทำงานลักษณะคล้ายคลึงกันแบบเดียวกันเลย มันก็จะทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นและที่สำคัญนะ ระบบนี้เป็นระบบที่ตัวแทนคุยกับลูกค้าได้ง่ายขึ้น แล้วลูกค้าก็สบายใจในการผ่อนชำระมากขึ้นด้วย นี่คือวิธีการสร้างลิงก์ผ่อนชำระกับมิตรแท้ประกันภัยนะคะ โอเค ตัวแทนหลายๆคนอาจจะ ยังไม่เข้าใจว่าระบบนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะเราต้องบอกเลยว่าในระบบของ เอ็ม ไอ เอ การสร้างลิงก์ผ่อนชำระกับมิตรแท้ประกันภัยเนี่ย ข้อดีคือหนึ่งค่ะ พอลูกค้าผ่อนผ่านระบบของมิตรแท้ประกันภัย นะ ระบบของมิตรแท้ประกันภัยจะทำการเตือนต่อเตือนการชำระเบี้ยประกันให้กับลูกค้าด้วย ลูกค้าผ่อนสามงวดนะคะคุณก็เอาเบี้ยเท่าไหร่หารสามผ่อนหกงวดเบี้ยเท่าไหร่หารหกค่ะ แต่เมื่อถึงรอบกำหนดการจ่าย บอกเลยนะระบบ เอ็ม ไอ เอ ของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยค่ะ จะทำการติดตามทวงเบี้ยให้กับตัวแทนไปยังลูกค้าให้ด้วย แต่ตัวแทนก็ต้องทวงเบี้ยด้วยนะนะ ติดตามยังไงค่ะ ก่อนวันครบกำหนดการผ่อนชำระ สิบ วัน ทาง ไลน์ เอ็ม ไอ เอ ของมิตรแท้จะทำการเตือนว่าถึงรอบการจ่ายรวประกันงวดที่สองของคุณแล้วนะ ลูกค้าสามารถกดไปยังลิงก์ของการชำระ มันจะมี คิว อาร์ Code ให้ลูกค้ากดสแกนจ่ายเลยนะคะ เมื่อก่อนถึงวันที่จะเก็บเบี้ยในงวดถัดไปเนี่ย จะเตือนก่อนครั้งที่หนึ่งคือ สิบ วัน จะเตือนครั้งที่สองคือ ห้า วัน จะเตือนครั้งที่สามคือวันสุดท้ายของการชำระเบี้ยนะคะ ก็ฝากตัวแทนว่าเนี่ยระบบมิตรแท้ประกันภัยเป็นระบบที่ช่วยคุณในการติดตามการผ่อนชำระติดตามให้คุณทำงานง่ายขึ้น แต่ตัวแทนต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวแทน โดยการที่คุณค่ะจำเป็นที่จะต้องติดตามลูกค้าด้วยเพื่อนำสลิปนั้นมาแจ้งสู่บริษัท มาแจ้งกับบริษัทว่าลูกค้าเขาชำระเรียบร้อยแล้วนะ ตัวแทน ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเต็มอัตราที่บริษัทกำหนด ลูกค้าก็จะได้รับความคุ้มครองเต็มอัตราที่ลูกค้าซื้อประกันภัย อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับตัวแทนทุกคนค่ะ การทำงานของเราง่ายนิดเดียว แต่ตัวแทนที่จะทำลิงก์ผ่อนชำระให้กับลูกค้าได้ ตัวแทนที่จะเข้าร่วมโครงการการผ่อนชำระได้ ตัวแทนท่านนั้นจะต้องมีผู้ค้ำประกันเครดิตในรหัสตัวแทนของท่าน รักษาวินัยทางด้านเครดิต รักษาวินัยทางด้านการทำงาน คุณจะทำงานกับมิตรแท้ประกันภัยได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องระบบการผ่อนชำระมากขึ้นสำหรับจูนวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านค่ะ แล้วติดตามกันในทุกๆการทำงานของมิตรแท้ประกันภัยค่ะ สวัสดีค่ะ